ใครที่กำลังมีปัญหาอ่อนเพลียง่าย นอนดึกตื่นสาย ทำงานหนัก สมองตื้อ ไม่มีสมาธิ คิดอะไรก็ไม่ค่อยออก หลงหลงลืมลืม ช่วงไหนต้องขับรถจะไกลจะไกล ก็ชอบเบลอเบลอหลับใน เจอแดดก็สู้ไม่ไหว ง่วงจนตาจะปิด แถมไม่ติดกาแฟทุกวัน ยิ่งถ้าหมดฤทธิ์กาแฟพอบ่ายๆมา เผลอหลับตลอด อยากสดชื่น อยากมีเวลาไปทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่ก็ไม่เคยทำได้สักที เราขอแนะนำเลยนะคะ โซยอนวิตามินตื่นตาตั้ง ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพสมอง ความจำสมาธิ โดยโซยอนนั้นมีสารสกัดจากเหง้าข่า Alpinia EnExtra ที่มีสรรพคุณทำให้ตื่นตัวสามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำได้ถึง ห้า ชั่วโมง รวมไปถึงผงสกัดจากชาเขียวญี่ปุ่น ผงถั่งเช่าจากทิเบต ที่จะช่วยให้สดชื่นอยู่ตลอด และวิตามินสำคัญ ห้า ชนิด ที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาการอ่อนเพลียไม่สดชื่นเบลอจนขาดสมาธิ ง่วงนอนตลอดเวลาที่คุณเจออยู่ตอนนี้ และทำให้คุณสามารถกลับมาใช้ชีวิตและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดีแบบเดิมค่ะ หนึ่งกล่อง สิบ แคปซูล ราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดโปรพิเศษเหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีปลายทางทั่วไทยไม่มีบวกเพิ่มด้วยนะคะ หากสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้หรือทักข้อความเข้ามาตอนนี้ได้เลยค่ะ